หนึ่งสองสาม สี่ อืม
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้ มาตลาดครับ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ความเสี่ยงสูงนะครับ เราก็ต้องเซฟตัวเองให้มากที่สุดนะครับหน้ากากอนามัย ดูจากข่าวแล้วนะครับขณะคนไปเดินตลาดนะครับสวมหน้ากากอนามัย ก็ยังไม่รอดนะครับเห็นติดกัน ทะลุกระจายครับ เชื้อติดเชื้อกันกระจายครับ วันนี้ ชิ้นเดียวคงไม่พอ นะครับต้องเซฟให้สุดครับ อย่าไปคิด อย่าไปกลัวเปลืองครับนี่ครับ ใส่ไปเถอะครับ ดูสิมันจะทะลุ ทะลุกี่ชั้นหนึ่งชิ้นมันหนาสามชั้น เราก็ใส่ไปเลยครับ เดินตลาดแม่งเลยอย่างเงี้ย หนึ่งสองสาม สี่ อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อืมมันก็จะแน่นๆ หลุดหมด หก หกชิ้นนะครับหกสามสิบแปด ไปกันนะครับนะหน้ากากอนามัยหนา แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับเดี๋ยวเราจะไปตลาดกัน ตลาดครับ ครับผม